สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Man of the Match นะครับ ผมเอ็มอนาวินจูจีนนะครับ ก็อยู่กับดักโนเซียก้านะครับ
ครับผมเออจริงๆอะที่นี่ต้องเป็นรีซอร์นะแต่จริงๆผมไม่เอาหรอก
ทำไมครับ
ผมอยากได้คนหน้าตาหล่อกว่าเล่นบอลเก่งกว่ามีแอคเยอะ
ไม่แอคด้วยใช่ไหม
ก็ต้องเป็น
เป็นเอ็มใช่ไหมอ๋อโอเคครับตอนนี้นะครับก็อยู่หน้าบูธบีควิกนะครับ
คุณเอ็มเลยใช่
เราก็มาชมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยกับไชนีสไทเป
ครับผม
นะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็คึกคักมากเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าดักโนเซียก้านะครับเป็นนักฟุตบอลต่างชาติคนหนึ่งนะครับ ที่ช่วงหนึ่งเคยมีกระแสแฟนฟุตบอลไทยนะครับ ที่อยากจะให้โอนสัญชาติมาช่วยประเทศไทย
ใช่
อยากทราบว่าตอนนั้นอ่ะดักโนรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเอ้ยมีคนไทยหลาย ๆ คนแบบอยากให้ดักโน่โอนสัญชาติมาช่วยประเทศไทย
จริงๆความรู้สึกของเราอะดีมากเพราะว่าแรกๆเราเข้ามาประเทศไทยไม่มีคนรู้จักเราเลยเราก็มาทำให้คนเริ่มมองเราวิธีการเล่นของเราเราก็อยากให้เราเล่นให้ทีมชาติไทยเป็นช่วงที่แบบผมรู้สึกดีมากแบบทุกครั้งผมพูดถึงเรื่องไอ้เนี่ยพวก
ครับ ครับ ขนลุกนะ
คนลุกเลยใช่เพราะว่าแบบ
ปวดเออปวดเอออ๋อไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ <laughs> แต่จริงๆเป็นช่วงที่ผมรู้สึกดีมากรู้สึกดีใจมากแล้วก็ช่วงนั้นอ่ะผมพร้อมด้วยที่แบบถ้าผมมีโอกาสนั้นอ่ะจริงๆผมจะเล่น100%ให้ทีมชาติไทยจริงๆอ่ะ
ก็ต้องบอกว่าดักโน่นะครับเป็นนักฟุตบอลที่เล่นกองกลางแล้วมีความแข็งแรงด้วยนะครับมันประกอบกันกับว่าทีมชาติไทยเนี่ยขาดผู้เล่นในตำแหน่งตรงนี้ที่เป็น
ครับ
hard man แล้วมีความแข็งแรงด้วย ผมว่าตอนนั้นถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้นะ ผมว่า
ใช่ใช่
ฟุตบอลไทยก็น่า จะมีอะไรดีๆให้ดูในตอนนั้นนะครับบีควิกพร้อมให้คุณไปต่อนะครับตอนนี้ก็เข้ากับสถานการณ์ฟุตบอลทีมชาติไทยของเราด้วยดักโน่เพราะว่าตอนนี้เราเหลือเป้าหมายเดียวคือต้อง3แต้มเท่านั้นนะครับ
ครับผมครับ ครับผม ก็นั้นน่ะไม่ต้องคิดมาก
ต้อง ชนะไชนีสไทเปเพื่อที่จะมีโอกาสได้ลุ้นเข้ารอบเอเชียนคัพ
<laughs> ครับผม ต่อไปครับผม
นะครับ คือสโลแกนของบีควิกนะครับบีควิกพร้อมให้คุณไปต่อไม่ว่าผลฟุตบอลจะเป็นยังไงไม่ว่าแพ้หรือชนะนะครับยังไงฟุตบอลไทยแฟนฟุตบอลไทยก็ยังจะเชียร์ให้คุณได้ไปต่อเสมอครับแต่ก็ยังแอบหวังนะครับลึกๆว่าวันนี้จะมีผลงานที่ดีแล้วในนัดต่อๆไปก็จะเก็บ3แต้มได้
ครับผม แน่นอน ใช่
แล้วก็ไปต่อกับเรา B-Quik ครับครับและข้างหลังผมนะครับก็เป็นบูธของ B-Quik นะครับมีกิจกรรมมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น photo booth
โมโตบุ๊ก
นะครับมี
เราก็มึงอ่ะ
B Cafe
ใช่ใช่มีครับคอฟฟี่ป่ะเออใช่ใช่ใช่มี
B Cafe ใช่ครับ มีกิจกรรมมากมายเลยนะครับเดี๋ยว
เราก็มีเตะบอลด้วยอะไรแบบเนี้ยเออ
มีเตะบอลด้วยนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศข้างในแล้วก็เข้าไปดูเกมในสนามวันนี้กันเลยครับไปตามมาดู
เจอกัน
ผมแพ้ครับ ดักโน่ชนะ100-50ครับผมแพ้ครับ ไปดูกิจกรรมต่อไปดูกิจกรรมต่อไปกันครับแล้วก็บูธต่อไปนะครับก็เป็น
ต้องเช็ค
photo booth นะครับก็แฟนบอลที่เข้ามานะครับก็สามารถไปร่วมกันถ่ายรูปได้นะครับก็มีกติกาที่ออกมาได้รูปออกมาแล้วก็กดแชร์นะครับจะได้รับกระเป๋าอีกด้วยนะครับ
ครับผม
แต่ก็จะมีถัดไปก็จะเป็น B Cafe นะครับเดี๋ยวลองไปดูกันไปนี่ก็เป็นเมนูนะครับที่ B Cafe มาในวันนี้นี่นะครับสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก B Quick นะครับรับเครื่องดื่มฟรี1แก้วนะครับ
ครับผม
นี่เลย
ผมกินด้วยอร่อยนะอร่อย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 มากอร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากครับ ก็โดยรวมของบูธ B Quick ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศข้างในสนามกันดีกว่าครับฟุตบอลใกล้เตะแล้วไปเชียร์บอลไทยกันไทยแลนด์สู้ๆ ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมทีมชาติไทยกับไชนีสไทเปนะครับก็ทีมชาติไทยชนะไป2-0 ตอนนี้ผมก็อยู่กับแฟนบอลนะครับซึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเขามีข้อจำกัดของในเรื่องของการเดินทางแต่เขาก็ยังมาเชียร์ถึงขอบสนามอยากรู้ว่ามีแรงบันดาลใจยังไงมีแรงผลักดันอะไรครับที่แบบทำให้แบบมาเชียร์ถึงขอบสนามครับ
ฮะ ก็ฟุตบอลคือ is my life อ่ะฟุตบอลคือชีวิตเลย คือสิ่งที่ทำให้เดินหน้าไปต่อได้ไม่ว่าแบบมันคือความสุขของชีวิตปิ๊กเลยอะค่ะคือไม่ว่าจะบอลแพ้หรือชนะปิ๊ก support ฟุตบอลไทยเสมอเพราะปิ๊กเป็นคนไทยถ้าเกิดว่าปิ๊กไม่ support แล้วใครจะ support เนาะเออเราต้องอยู่ข้างๆฟุตบอลไทยเสมอมันไม่มีข้อจำกัดหรือว่าไม่มีคำว่าลำบากถ้าอยากมาเชียร์บอลไทยสำหรับปิ๊กค่ะ
โอ้โหคมมากเมื่อกี้นะครับได้เชียร์ที่ขอบสนามเลย
ใช่
นะครับอยากรู้ว่าบรรยากาศที่แบบอยู่ขอบสนามเนี่ยดูรูปเกมดูบรรยากาศแล้วเป็นไงบ้าง
ลูกเกมก็ปิ๊กก็รู้อยู่แล้วว่าน้องๆนักฟุตบอลนะคะค่อนข้างมีเกมถี่
ครับ
ในไทยลีกแล้วก็4ทีมก็เล่น3ถ้วย5วันเตะทีก็ Recovery ร่างกายคือแค่ทันก็พอแล้วปิ๊กแบบหวังว่าแค่ชนะ 1-0 ก็พอแล้วเพราะว่าปิ๊กไปเจอน้องๆมาที่โรงแรมอะทุกคนดูแบบเหนื่อยมากเพราะว่าปิ๊กไปหาน้องๆนักบอลทุกครั้งอะเขาไม่เคยบอกว่าเหนื่อยเลยแต่ครั้งนี้เขาตอบปิ๊กว่าเหนื่อยดังนั้นเนี่ยสำหรับปิ๊กเนี่ยมันเป็นลูกเกมที่อึดอัดแต่ถามว่าผลที่ได้อะมันก็3แต้ม
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันสุดน้องเท่ก็บาดเจ็บน้องโจก็บาดเจ็บแล้วน้องโจก็เล่นหลายถ้วยดังนั้นเนี่ยปิ๊กรู้สึกว่า3แต้มถึงรูปเกมจะอึดอัดแต่ว่ามันโอเคแล้ว
ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งแรงบันดาลใจที่ดีมากๆนะครับ
โอ้พูดแบบ <laughs> ใช่ใช่พูดแบบดีดีดี
สำหรับการเชียร์ฟุตบอลไทยเนาะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่านี่แหละเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้แฟนบอลที่ยังไม่มีโอกาสเข้ามาเชียร์เนาะลองเข้ามาเชียร์ดูลองเปิดใจเชียร์ดู
ครับผม
ใช่
เดี๋ยวนักโน่ลองคุยกับพี่ก๊อฟใช่ไหมครับ
ใช่พี่คอมใช่ไหมครับวันนี้
คุยพี่ก๊อฟหน่อย
ครับ
เป็นยังไงพี่ที่มานั่งดูบอลแล้วก็ชนะ2-0ด้วยความรู้สึกของพี่เป็นยังไงครับ
ก็เป็นงั้นก็โอเคถือว่า3 แต้มตามเป้านะฮะต้องเก็บ3 คะแนนไว้ก่อนเลยอันดับแรกเพราะว่ามันต้องการที่หนึ่งของสายอยู่แล้วเข้ารอบ โดยรวมก็โอเคฮะถือว่าเป็นครั้งที่สองที่มาที่นี่ แรงบันดาลใจคือผมคือคนนี้ฮะที่ เป็นทำให้ผมอยากดู ในสนาม
แล้วก็เวลาพี่มาดูพี่รู้สึกโอเคใช่ไหมพี่
โอเคฮะสนุกดีฮะเป็นแบบหนึ่งฮะไม่อยู่บ้านแบบอยู่คนเดียวอะเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ฮะได้บรรยากาศ
อยากรู้ว่าอยู่จะพูดอะไรจากกองเชียร์คนอื่นครับ
อ๋อ ก็อยากให้คนอื่นให้แฟนบอลทุกคนก็ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ ติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่
ครับก็พี่ก๊อฟฝากถึงแฟนบอลแล้วเนาะเดี๋ยวให้พี่ปุ๊กปิ๊กนะครับฝากถึงนักฟุตบอลหน่อยนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ก็วันนี้นะคะพี่ปิ๊กก็ ขอบคุณน้องๆนะคะนักเตะทุกคนนะคะพี่ปิ๊กรู้ว่าน้องๆเหนื่อยน้องๆล้านะคะแต่ว่าน้องๆสู้ได้ดีมากนะคะก็ พักผ่อนเยอะๆนะคะ take more rest นะคะแล้วก็ fighting นะคะโฟกัสกับเกมหน้านะคะพี่อยู่ตรงนี้เสมอนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะคะวันที่ 11 เดี๋ยวไปส่งที่สนามบินนะคะแล้วก็ที่อยากขอบคุณเลยก็คืออาริกาโตโกไซมัสปาตาราอิชินะคะแล้วก็มิโคคาโตะแล้วก็พี่จ๋ายค่ะแล้วก็โยเฮนะแล้วก็ทีมงานโค้ชสตาฟคิดแมนทุกคนนะคะที่ ทำหน้าที่ได้ดีมากๆวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่เอ็มนะคะแล้วก็ดานโยแล้วก็บิ๊กควิกด้วยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ข้อมูลแน่นมากต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นรู้สึกประทับใจเนาะเราขอปิดคลิปที่นี่กันเลยไหม้
โอ้พี่จุกสวยมาก เออ โอ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับทาง
สวยมาก
B-Quik เราเนี่ยทำคลิปขึ้นมาคลิปหนึ่งซึ่งมันเป็นคลิปที่ดูแล้วรู้สึกแบบผมประทับใจมากตื้นตันใจมากนะครับ
ใช่ใช่ที่ดูด้วยใช่ใช่เปิดใจมาก
สำหรับคลิปที่เรื่องของความรักนะครับ คือการสนับสนุนที่ไร้เงื่อนไข นะครับอันนี้คือคลิปที่แบบถ้าหลายๆคนเดี๋ยวลองไปดูนะครับผมว่ามันค่อนข้างที่จะซึ้งและกินใจ นะครับแล้วก็วันนี้นะครับฟุตบอลของเราก็จบไปด้วยชัยชนะของทีมชาติไทย2-0 อาจจะไม่มากไม่มายนัก แต่ก็ทำให้เราต่อลมหายใจไปได้นะครับ แล้วหลังจากนี้ไปเราก็คิดว่าทีมเราก็จะเก็บ 3 แต้มเรื่อยๆนะครับเข้ากับคอนเซปต์ของ B-Quik นะครับเชียร์ทีมชาติไทยให้ได้ไปต่อนะครับก็วันนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากนะครับ แล้วก็
ขอบคุณมาก
ลา
ขอบคุณมาก
ท่านผู้ชมทุกคนไปนะเท่านี้นะครับกับสนามราชมังคลากีฬาสถานครับไทยแลนด์
เย้
เอ้
ไทยไปต่อกับบีควิกค่ะ
เอ้ย